ตำรวจครับ
ครับ
ว่างไปส่งกระดาษดาวไหมครับ
โอเคโอเคอ่ะเชิญครับเชิญครับ
ผมครับ โจแล้วพี่โจ อยู่กระดาษ อยู่กระดาษดาวครับผมให้ตำรวจมาส่งกลายเป็นสภาพตากรถแล้ว
เออ
เชี่ย
อาจารย์แดงนะครับไม่ใช่หรออาจารย์แดง
เออ อยู่ดีๆก็ได้อีกแล้วอ่ะ
เดี๋ยวผมไปกดตังค์ก่อนพี่
หายเลย
เออหายยังไงวะเนี่ย
เอ้ยพี่โจรยิงปืนคืออะไรอะ